มาป.4 ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง ดูที่หน้ากระดานนะคะ ทบทวนจำได้ไหมเมื่อวานสอนไปละ การบวกลบเศษส่วนต้องทำยังไงก่อนคะอันดับหนึ่งอันดับแรกคือ
ทำให้ส่วนเท่ากันค่ะ
ทำให้ส่วนเท่ากัน พอส่วนเท่ากันแล้วทำไงต่อคะ เ
เศษมาลบกัน
อาเศษมาบวกลบกันส่วนตัว เดิมนักเรียนดูข้อนี้ อะไรคุณข้าวปั้น ข้อนี้ส่วนเท่ากันหรือยังคะ ยัง อันนี้5เนี่ย นักเรียนคิดว่า5มีส่วนเป็นอะไรคะ จำนวนทุกจำนวนมีส่วนเป็น 1แต่ว่าเขาไม่นิยมเขียน เราก็จะเขียนเป็นเศษ5ส่วน1นะคะ ดู เศษ5ส่วน1ลบด้วยเศษ1ส่วน4ข้อนี้เราต้องทำให้ส่วนเป็นเท่าไหร่คะป.4
ต้องทำให้ส่วนเป็นสี่
ทำให้ส่วนเป็นเท่าไหร่คะ
สี่
เป็น4ดูนะ เศษ5ส่วน1ลบด้วยเศษ1ส่วน4 1เนี่ยทำยังไงให้เท่ากับ4คะ เอาอะไรมาคูณ เอาคูณ4เวลาคูณ4นักเรียนต้องคูณทั้งเศษและส่วน ทีนี้ก็จะได้คูณค่ะ5คูณ4ได้
20
20 1คูณ4ได้4ลบด้วยเศษ1ส่วน4ต้องทำอะไรไหมคะ ต้องหาตัวมาคูณไหม ไม่เพราะอะไร
เพราะว่า
เพราะอะไรคะ
เท่าเดิม
เพราะว่ามีส่วนเป็นเท่าไหร่แล้ว เพราะว่ามีส่วนเป็น4แล้ว เราก็ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมคะ จากนั้นลบกันค่ะ ส่วนเท่ากันหรือยัง
เท่ากันแล้วค่ะ
เท่ากันแล้วเอาเศษลบกันส่วนตัวเดิม20ลบ1เหลือเท่าไหร่คะป้าน
19
จะคุยเด้อ20ลบ1เหลือ19ทีนี้ เศษ19ส่วน4เนี่ยเป็นเศษส่วนแท้หรือว่าเศษเกิน
เศษเกิน
เศษเกินแปลงให้กลายเป็นจำนวนคละเขียนเลข4ลงไปก่อน จากนั้นเท่าสุดคูณแม่4 4คูณอะไรได้ใกล้เคียง19
4 5
4 4 16 4 5 20เกินใช่ไหม4 4 16นับต่อ16 17 18 19สังเกตดีๆตรงนี้ต้องเป็นเศษส่วนแท้นะคะ เนี่ยตรงนี้นี่ ตัวเศษต้องน้อยกว่าตัวส่วนนะ5ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนนี่แสดงว่าไม่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ ตอบ4เศษ3ส่วน4ข้อที่เหลืออีก3ข้อทำเองได้ไหม
ได้
ลงมือทำได้ค่ะ ได้อยู่กับข้าวปั้น เรียกคุณข้าวทำไม
ยืมปากกา